สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดของเรานะฮะ แต่ ไม่ได้หยุด <laughs> เดี๋ยวไปรับจ็อบทำความสะอาดต่อนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่าที่ทำงานที่เราไปรับจ็อบมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน let's go ตอนเช้าครับทุกคน ก็ วันนี้ ไปทำงานก็ อย่างที่บอก เติมพลังก่อน ทุกคน เติมพลังมันด้วย นี่เลยพาย อืม let's go เนี่ยทุกคน ก็ กินก่อนไปทำงานนะ เพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดเรา แต่ว่า เราก็มาแบบ ทำงานความสะอาดรับจ็อบอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า กินอันนี้ไปด้วย ทานข้าวเนี่ย นั่นแหละ ทุกคน เรามาถึงที่ เราจะทำความสะอาดแล้วนะ จริงๆแล้วไอ้ตรงที่เราทำเนี่ย มันคือตรงนี้ ไอ้ทางเดินตรงนี้แล้วก็ กวาด รอบๆถังขยะอะไรเงี้ย แต่ช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงหน้าร้อนอยู่ แต่ก็ประมาณสิบถึง ประมาณเนี้ยสิบองศาประมาณนี้แหละ อีกหน่อยแต่ว่าพอแบบหน้าหนาวใบไม้ก็จะร่วงนะ อันนี้เราก็เลยต้องมาทำความสะอาดตรงนี้ นี่ข้างถังขยะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เป็นทางเดินตรงนี้ เนี่ยทุกคน แล้วก็ไปถึงตึกชั้นโน้น เนี่ย ที่เราต้องทำความสะอาด นี่ ทำความสะอาดขึ้นไปตรงนี้ ทุกชั้นเลย กวด แล้วก็ถู แค่นี้แหละ ทุกคนว่า สบายนี่แหละครับทุกคนงานของเราที่เราต้องมาทำวันนี้นะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำงานนี้นะ เราเอาแบบ มารับจ็อบพิเศษเสริม ก็เลยมาทำช่วงวันหยุด นั่นแหละทุกคน อย่างที่บอกครับทุกคนงานที่นี่ คือ เขาจะไม่ค่อยทำพวกงานพวกแบบงานบ้านงานอะไรเงี้ยนะทุกคน ก็ อย่างเราเราก็ก็ทำปกติอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็ทำได้นะทุกคน นั่นแหละ ขยันไม่อด อยู่โรงเรียนตอนประถมอ่ะทำประจำแบบเนี้ย กวาดใบไม้ถูพื้นอะไรเงี้ยทำประจำเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราปิดจ็อบวันนี้แล้วนะฮะทุกคนครับ ก็ วันนี้ก็ได้ ยี่สิบ ยูโรนะครับ ก็ทำงานประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ได้แหละ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราทำความสะอาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนตึกข้างบนนี้นะครับ ทำบริเวณเฉพาะทางเดินนะครับนี่ก็ได้แล้วครับ ยี่สิบ ยูโร ทำงาน สอง ชั่วโมงเองทุกคน ได้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท แต่ก็วันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่า ตึกนี้เขาไม่ได้ทำแล้วประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ผมก็เลยมาเลยมาทำต่อนะครับ แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะสบายนะครับ เพราะว่าเราทำไปสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะพา ไปดูอะไรในเยอรมันอีกนะฮะ ไม่เรื่องงานไม่ยากจนครับทุกคน